สวัสดีค่ะ จะลองค่อยๆเดินไปค่ะ เผื่อเดินไปถึงบ้านที่มีพริก Carolina Reaper วันนี้งานที่ต่างๆแม้กระทั่งโรงเรียนปิด เผื่อเขาอยู่บ้านค่ะ แต่ต้องดูก่อนนะคะว่าจะเดินไหวไหม เนี่ยอยากจะลุยตรงนี้ ไหนลองอีกสักตั้งสิคะ จะลุย <laughs> ลุยอีกสักตั้งหนึ่งสิ โอ้โห ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ ไม่ได้เลย ไม่เอาแล้ว ไม่ ไม่เสี่ยงแล้วค่ะ ไม่เสี่ยง มัน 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 มันเมื่อยขามากค่ะ ไม่เอาแล้ว อยากจะไปถ่ายรูปกับสนต้นนั้นไม่เอาแล้ว ลุยเมื่อเช้านี้ก็แทบเป็นลม นี่ต้องถือพลั่ว เนี่ยค่ะ เมื่อเช้าเนี่ยที่ทำ ทำทางเดินไว้เนี่ย นี่ ถ้าไม่ทำทางเดินนะ ลุยเมื่อยขามาก ถ้าล้มนะ ถ้าไม่มีพลั่วล้มนะ โอกาสที่จะลุกขึ้นยืน ยากมากค่ะ จะพาไปถึงถนน หิมะขาวสะอาด เห็นไหมคะ สวย ขาว เนี่ย เมื่อเช้าทำทางไว้เนี่ยค่ะ นั่นนะ โอ้ ไม่น่าจะได้ ไม่ได้ค่ะ ไม่ ไม่ได้ ไม่พาไป มันคือมันจะต้องเดินลุยหิมะ ไม่ได้จริงๆค่ะ มันจะ มันเมื่อยมากนะคะ เดินลุยหิมะเนี่ย นี่ไง ไม่เอาแล้ว ไม่เสี่ยงค่ะ จะเป็นลมจากเมื่อเช้านี่ หลาบเลย ไปตรงนี้ก่อน เสียดายมากเลย โกชิลลี่ ที่เก็บมาจากฟาร์มค่ะ <laughs> ตั้งเยอะ เอาแช่ตู้เย็นไว้แล้วไม่มีเวลาที่จะเอาเม็ดออกไปตากค่ะ เน่าเลย นี่ นั่นไง นั่น นะคะ เดินมาจากตรงนี้ แต่ตรงนี้รถเกรดออกไปแล้ว มันจะเดินง่าย แต่รถ โอ้โห เสียงเพลง เสียงเพลง เดี๋ยวนะคะ มีเสียงเพลงจากผู้หญิงคนนั้น อุ้ยไม่น่าเลยอ่ะ เดี๋ยวขอพูดกลบเสียงเพลงก่อนนะคะ มีเสียงเพลงจากผู้หญิงคนนั้น ไม่น่าเลยอ่ะ โอ้ อุตส่าห์ อุตส่าห์ว่าปลอดเพลงแล้ว นั่นนะคะ เดินไปนั่นน่ะ สวยไหม เอ๊ะ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ ไฟท้ายรถ เมื่อเช้าเนี่ยค่ะ สองคนเขาเดินมา เขาเดินมา เปิดรถ รถออกไม่ได้หรอกค่ะ นั่นน่ะ เนี่ยเดินอย่างนี้ถ้า ถ้าเดินไม่ระวังลื่นนะเนี่ยค่ะ ถือพั่วไปด้วย พั่ว ฮ่า เนี่ยสกปรกแล้ว เพราะว่าเขาเกรดไปจากถนน แต่ที่นั่งอยู่เมื่อกี้ค่ะสะอาด เพราะอยู่กลางสนาม โอ้เป็นห่วงเห็ดถั่ว กลับไปนี้ จะพาไปดู ว่าเห็ดถั่ว เป็นยังไงบ้าง สนุกนะ นู่น นี่เป็นเกลือกับทรายนะคะ นะคะ เกลือกับทราย แล้วดูสิ สูง นู่นแหละ ตามบ้านเขาก็ตักหิมะออกจากหน้าบ้าน ตรงทางที่จะเดินเข้าบ้านค่ะ เนี่ยค่ะ เกลือมันก็ทำให้ หิมะละลายออกจากถนน เริ่มเย็นมือแล้วค่ะ เออ ทีอย่างนี้แล้ว เริ่มเย็นมือ จะเดินไปแค่ แค่เดินถึง เห็นไหมคะ แต่ละหลังเขาก็ตักหิมะออกจากหน้าบ้าน นี่แหละค่ะ ชีวิตของ เมืองหนาวมันก็จะไม่เหมือนกัน ของเขาต้อง ต้องผจญกับ โอ้โห ดูของบ้านเนี้ย สูง ทางเข้า แล้วก็จะเดินออกทางไหนฮะ ทางเข้าทางเดินเข้าบันได ไม่มีทางลุยได้อะ ลุยไม่ได้นะคะ ลุยมาแล้วเมื่อเช้าเนี่ย นี่ไง นี่แหละค่ะ ที่ทางนี้ก็เดินไป ที่จะไป ที่จะไปเขา เออ เดินไปตรงนี้ดีกว่า จะพาไปดู จะพาไปดูทางรถไฟ พอรถเข้ามาเกรดแล้วค่ะ ส่วนตรงนั้น ตรงต้นไม้ค่ะ มันก็จะมี ถั่ว ที่เขาเรียกถั่วไฮเวย์อ่ะ ที่น้องๆบางคนเรียกว่าหญ้าตั๊กแตน นี่ไงคะ ถึงได้บอกว่า ถ้าอยู่เมืองเนี้ย เดินออกจากอพาร์ตเมนต์ ตรงไปนั่นก็เป็นป่า แต่น่าเสียดาย ที่มาไปดูมาสองครั้งแล้วค่ะ เห็ดไม่มี โอ้ย ถ้าเห็ดเยอะนะ น่ามาอยู่เลยแหละ นี่คือชีวิตชนบท ชีวิตชนบทแห่งหนึ่งของรัฐนิวยอร์ก กระรอกหายไปหมดเลย <laughs> นอนอยู่ในโพรงไหนก็ไม่รู้ พวกหมีก็จำศีลอยู่ในโพรง กระรอกหมาจิ้งจอกค่ะ ช่วงเนี้ยอยู่ในโพรงหมดเลย ดูสิคะ สูงเกือบถึงเอวอะ ไม่ใช่ว่าลุยได้ง่ายๆนะ ลุยมาแล้ว <laughs> ที่เป็นโค้งๆนั้นรถนะคะ <laughs> รถในแต่ละบ้านดูสิ <laughs> รถในแต่ละบ้าน <laughs> หิมะท่วมเลย นี่บ้านนี้เขาก็ขุดทางทางเดินเข้าบ้าน <laughs> เอ้ย ประดับคริสต์มาส อ๋อ จะพาเดินไปดูทางรถไฟ จะดูว่าทางรถไฟหิมะจะเกาะไหม คิดว่าไม่ค่ะ เขาโรยเกลืออยู่แล้วค่ะ พอเดินมาถึงตรงจุดนี้จะได้กลิ่นไฟ กลิ่นควันไฟจากเตาเผา เตาผิงค่ะ ดูรถคันนี้ โอ้โห ได้กลิ่นควันไฟ <laughs> ดูรถ เขาเปิดเอาของในรถแน่แน่เลย นี่เขาก็ เขาตัก เขาตักออกค่ะ โอ้ นี่ไงคะชีวิตของเมืองหนาว <laughs>
I'm like, I'm just letting her sleep for a bit. I don't blame you. Playing in the snow too. It's really good. Well, she started getting grouchy for a while, so I'm like, just sleep for a while.
เขากำลังปัดหิมะออกจากรถ แล้วเขาก็คุยกัน โอ้โห ถ้าป่านั้นมีเห็ดนะ มีความสุขมากเลย เดินมาไม่ถึงห้านาที ช่วงหิมะไม่มีค่ะ หรืออย่างช้าสิบนาที ก็ถึงเขตป่าแล้ว แต่นี้มันมาดูแล้วมันไม่มีเอ๊ะ บ้านที่มีแคโรไลน์รีเพอร์ ไม่ได้แล้ว ตรงนี้เดินไม่ได้แล้วค่ะ รถไม่มาไถ ทางรถไฟจะอยู่ตรง บ้านหลังสีเขียวๆ ที่ขวางอยู่ เดินไม่ได้จริงๆ มัน มันจะเมื่อย วายไปไม่ได้แล้วค่ะ ไหนลองดูล็อกนี้สิ เริ่มปวดมือแล้ว มือเริ่มปวด เพราะมันเย็น สวยนะ เห็นแล้วนึกถึงหนังเรื่องโฮมโลน นี่ไง ดูดูตักความสูงของหิมะ คงไปไม่ถึงทางรถไฟหรอกค่ะ เนี่ยค่ะ ดูสูง เนี่ย นั่นค่ะ หิมะมันเบา ปั้นไม่ได้ เบามากเลย ปั้นไม่ได้ค่ะ แต่ละหลังมองไปไม่มีสโนว์แมน คงเดินไม่ได้แล้วค่ะ โห หิมะเยอะนะ ไหนดูตรงนี้สิ เผื่อเลี้ยวซ้ายนี่ นู่นค่ะ ดูเขาตัก เขาใช้พลั่วตักนะคะนะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยจะล้ม ไม่น่าจะได้ ไม่เดินค่ะ มันจะเมื่อยเกิน หมาเห่า ไม่น่าจะได้ คงไม่ได้ โอ้สูงถึงเอวเลยตรงเนี้ย ดูสิฮะ ลองเดินไปหน่อยหนึ่ง <laughs> ใช้พลั่ว ใช้พลั่วยั้ง ดัน โอ้ นู่นค่ะเขา เป็นป่า ไม่ได้แล้วค่ะ แค่ตรงนี้ก็ หิมะสูงแล้ว ไม่ได้พาไปดูแล้วค่ะ ทางรถไฟ ก็คงต้องกลับค่ะ โอ้ ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปนะคะ วันนี้ก็คิดซะว่าพามาดูบรรยากาศของ ชาวบ้าน เขาจะทำอะไรบ้าง หลังจาก พายุหิมะ ผ่านไปค่ะ <laughs> สวยจังเลยอ่ะ สวยสวย โอ้ เดินจะล้ม จะล้ม เดินกลับที่เดิม ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ